วันนี้เรามารู้จักกับพีทาโกรัส เป็นหนึ่งความรู้ที่ชอบนำเอามาวัด เห็นบางคนก็ยังไม่เข้าใจกันนัก เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับสูตรลัด เดี๋ยวพาไปรู้จักกับสูตรลัด เดี๋ยวพาไปรู้จักกับสูตรลัด สูตรลัด ก่อนอื่นเรามารู้จักกันว่าพีทาโกรัสนั้นเอาไว้หาอะไร เอาไว้หาอะไร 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 จะเป็นอะไรได้ ก็หาด้านของสามเหลี่ยมไง จะเป็นสามเหลี่ยมอื่นไม่ได้ ก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นไง เท่านั้นไง ต่อไปเรามารู้จักกับสูตร ก่อนจะเริ่มสูตรก็กำหนดด้านตรงข้ามมุม ก็กำหนดด้านตรงข้ามมุม เราก็กำหนดให้มีด้านทั้งสามด้าน จะได้ว่ามีด้าน A จะได้ว่ามีด้าน B จะได้ว่ามีด้าน C วันนี้เรามารู้จักกับพีทาโกรัส เป็นหนึ่งความรู้ที่ชอบนำเอามาวัด เห็นบางคนก็ยังไม่เข้าใจกันนัก เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับสูตรลัด เดี๋ยวพาไปรู้จักกับสูตรลัด เดี๋ยวพาไปรู้จักกับสูตรลัด สูตรลัด พอได้ด้าน และเราก็แทนลงไปในสูตร เพราะในทุกด้านมันมีอยู่ในสูตร จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้วเราก็จะได้คำตอบนั้น แล้วเราก็จะได้คำตอบนั้น จะได้คำตอบนั้น ด้าน เอ บี เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก และด้าน C เขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก และนี่คือการหาด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้พีทาโกรัส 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 โย เออ พีทาโกรัส พีทาโกรัส พีทาโกรัส